เรื่องราวของการดูแลสุขภาพในช่วงนี้นะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอรอำไพปั้นทองจะมาตอบคำถามกับพวกเราครับ สวัสดีครับอาจารย์คร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
ก็จะเป็นเรื่องของโรคเมืองโรคคนเมืองยอดฮิตเลยก็คือเรื่องของโรคกระเพาะ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วโรคกระเพาะพอพูดถึงคำนี้มันอาจจะรวมถึงหลายๆอาการด้วยกันใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะ
เช่น
อ่า ก็มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อแน่นท้องจุกเสียด
อืม
คลื่นไส้อาเจียน
อืม
โอ้โฮ
คือสารพัดเลยที่มัน
เยอะมาก
สารพัด
เกิดขึ้นในกระเพาะอาหารของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะรับประทานอาหารตรงเวลาก็มีอาจจะมีอาการได้คือทานมากเกินไป
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทานอาหารที่ไม่ย่อยหรือย่อยไม่
อืม
ค่ะ
สมบูรณ์แต่ที่เราจะพูดถึงโรคกระเพาะส่วนใหญ่จะเป็นโรคกระเพาะที่มีอาการอะไรครับอาจารย์
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่คนที่ไปพบแพทย์ก็จะเกิดจากอาการปวดท้องแน่นท้องจุกเสียดอะไรเนี่ยค่ะคลื่นไส้
อืม
ค่ะ
อาเจียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถึงจะ
ค่ะ
อืม
ไป
สาเหตุล่ะครับ
อืม
สาเหตุใหญ่มาจากความเครียดนะคะ
อืม
เครียดแล้วก็ทานอาหารไม่ตรงเวลา
อืม
เพราะว่าการทำงานเนี่ยบางทีมันงานมันต่อเนื่อง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะพนักงานขายอะไรเนี่ยถ้ามีลูกค้าเข้ามา
อืม
ไม่มีเวลาทานข้าวค่ะ
เรื่อยๆขายต่อเนื่อง ใช่ไม่มีเวลาทานข้าว
คือทานอาหารไม่ตรงเวลานี่พอเข้าใจได้คือถึงเวลาที่น้ำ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 ย่อยมันออกมา
ค่ะ อืม น้ำย่อย
ค่ะ
ทำงานแต่ไม่มีอาหารอยู่ในท้อง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ความเครียดไปสัมพันธ์อะไรกับกระเพาะอาจารย์
เพราะมันเกี่ยวข้องกับระบบประสาท
ค่ะ
มันมีระบบประสาทอัตโนมัติเนี่ยที่ไปที่กระเพาะ
ครับ
อืม
ซึ่งความเครียดเนี่ยมันจะทำให้ระบบประสาทเนี่ยหลั่งสารชนิดหนึ่งออกมา
อืม
แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งของน้ำย่อย
อือหือพอเครียด
อืม
ค่ะ
ก็จะมีน้ำย่อย
น้ำย่อยก็ออก
ใช
ออกมา
มา อ๋อ
่
ไม่ว่าจะเครียดแล้วเออเครียดหลังจากรับประทานอาหารก็ยังพอมีอาหารอยู่ในท้อง
ค่ะ
แต่ถ้าเครียด
ตอนท้องว่าง
ตอนท้องว่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเลือกอย่าเครียดตอนที่ท้องว่าง
แล้วก็การนอนไม่หลับ
อ๋อ
เรา
อืม
ค่ะ
จะรู้สึกไหมว่าเวลาเรานอนไม่หลับเราจะหิว
อ๋อ
นอนไม่หลับ
เวลาไม่ได้มีอาหารอยู่ที่ท้องจะจะนอนไม่หลับอา
อันนี้มันกรดค่ะ ใช่
อืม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 ก็ถึงบอกว่า
ใช่ค่ะ
มันจะมีกรดหลัง
เวลาที่ท้องอิ่มเนี่ยจะนอนหลับ
จะนอนหลับ
ใช่
สบาย
อา
ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยใครเครียดแล้วกินถือว่าเป็นวิธีแก้ที่ถูกต้อง
แล้วก็จะอ้วน น้ำตาลขึ้นกลายเป็นเบาหวาน
อา
อ้าวอันนี้กระเพาะคลากเนี่ยนะ <laughs> อ่าแต่ที่เราพูดกันอยู่เป็นประจำก็คือจะเป็นแผลในกระเพาะ
ก็ต้องพอดี ๆ นะคะ อา ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ถูกไหมฮะ
แล้วอาจารย์คะ แล้วอย่างโรคกระเพาะที่ตรวจพบแผลในกระเพาะกับไม่ ไม่พบแผลในกระเพาะนี่แตกต่างกันยังไงบ้างอะคะ?
มัน มันก็ไม่แตกต่างหรอก แตกต่างจนตรงที่มีแผลกับไม่มีแผลเท่านั้น
อืม
ถ้าไม่มีแผลนี้ก็คืออาการก็ยังไม่รุนแรง
อ๋อ ยังไม่มาก
รักษาง่าย
ค่ะ
อืม
ก็จะรักษาง่าย
เออ
คือไม่มีแผลใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าเราปรับพฤติกรรมอะไรซะหน่อยมันก็จะดีขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้ามีแผลเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษา
โดยปกติจะรักษายังไงครับ
ก็โดยปกติก็คือใช้ยาลดกรด
ครับ
แล้วก็ถ้ามีแผลก็ใช้ยาเคลือบ เวลาทานเข้าอะไรเข้าไปจะได้ไม่ปวดท้อง
อืมอืม
แล้วก็เราต้องปรับพฤติกรรมเพื่อให้ร่างกายเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้
อืม
อ๋อเวลาที่แผลหายนี่ก็คือร่างกาย
อืม
เป็น
บำบัดตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะมียาการเย็บหรือการอะไรเข้าไป
เย็บแผล
อ๋อ
เออมีไหมฮะ
<chuckles> มียา
ถ้าแผลมันใหญ่มันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
หมอเขาก็จะมีวิธีการนะคะเพราะ
ครับ
อืม
ว่ามันจะทรมาน
อืม
ยาปฏิชีวนะบางครั้งก็ต้องใช้เหมือนกัน
อืม
คนที่เป็นเรื้อรังเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาพบว่ามันมีเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่า Helicobacter pylori อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นหมอก็จะให้ยาปฏิชีวนะอยู่พักหนึ่งเพื่อฆ่าเชื้อตัว
ค่ะ
อ่าฮะ
นี้นะคะ
อืม
อ่าฮะพอเชื้อหายแล้วมันก็จะช่วยร่างกายมันก็จะสมานแผลของมันเอง
ค่ะ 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 ถ้าแผลใหญ่อักเสบมากหมอก็อาจจะตัด
อืม
อื
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม
ตัดคือ
ตัดตรงบริเวณแผลออกไปแล้วเย็บไหม
อ๋อก็คือเย็บเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
อืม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 
ซึ่งก็ไม่มีผลอะไรกับกระเพาะอาหารเวลา
อ่าเราก็ทานอาหารได้น้อยลงหน่อยหนึ่งอะไร
อ๋อ
ครับ
อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนเวลาอย่างเมืองนอกเนี่ยเวลาเขารักษาคนโรคอ้วน
ค่ะ
เมืองไทยก็ทำนะคะ คนที่อ้วนเป็นหลายร้อย
ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
กิโลเนี่ยก็คือการตัดกระเพาะอาหาร
อาๆ แต่กระเพาะอ๋อ
เพราะ
เย็บ
ค่ะ
ฉะนั้น
ให้มันเล็กลง
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็ทานอาหารได้น้อยลง
อืม
ค่ะ
อ่าฮะเพราะงั้นเราควรจะมาเป็นโรคกระเพาะกันดีไหมฮะอาจารย์
อ่า <laughs> ไปตัดเฉยๆก็ได้ค่ะ
อ๋อบอกหมอได้เหรอฮะ
<laughs> ถ้าอยากลดความอ้วนแต่อย่างคุณต้นนี่เท่
อืม
เออนี่ไงผมอยาก
แล้ว
พอดีแล้ว
ทำให้กระเพาะมันเล็กลงไงเออพอกระเพาะเล็กลงการกินก็น้อยลง
อ๋อ อย่างสาวๆสาวๆอยากผอมไงอา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อือฮะ
อืมแต่จริงๆบอกไม่ไม่ต้องไปไป
ไม่ต้องหรอก
ไปเย็บก็ได้
ค่ะ
ก็เปลี่ยนพฤติกรรมเท่านั้นเอง
เปลี่ยนพฤติกรรมอืม
กระเพาะมันก็จะเล็กลงเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ ก็ตะกี้เคยได้ยินคำว่ากระเพาะครากไหมคะ
อ่า
ค่ะได้ยิน
ถ้าเรากินอาหารเยอะๆกระเพาะมันก็ขยายไงฮะ
ค่ะ
เหมือนถุง
อ๋อก็คือทานเท่าไรก็ไม่อิ่มสักทีอย่างงี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ อ่า ก็จะต้องทานเยอะ
อืม
ทานเยอะขึ้น
ขึ้น
อืมแต่สำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะแล้วไม่รักษา
ค่ะ
จะมีอะไรต่อเนื่องไหมฮะ
ก็การอักเสบเรื้อรังทุกอย่างอะนะฮะมันทำให้เซลล์กลายพันธุ์ได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเปลี่ยนเป็นเนื้อร้าย
อืม
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
เอ๊ะมะเร็งในในกระเพาะอาหารมันจะเป็นลักษณะยังไงฮะอาจารย์คือปกติเราจะพูดเป็นเนื้องอก
เป็นมะเร็งก็มีค่ะ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้มีหมดเลย
อ๋อก็จะขึ้นที่เรา
อืม
ใช่ค่ะค่ะ
กระเพาะเลย
อืม
อืมแล้วเราจะมีอาการยังไงไหมฮะทราบไหมฮะ
มันเอ่อบางทีก็ไม่ทราบนะคะไป
ค่ะ
อืม
ตรวจเจออีกทีก็ระยะสุดท้ายแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามอย่าให้เกิดการอักเสบเรื้อรังหรือแผลเรื้อรังขึ้นมา
ค่ะ
มีคนเป็นโรคกระเพาะแล้วไม่ทราบไหมครับว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะ
อืม
ก็มีค่ะ เพราะบางทีมันไม่ปวดก็มีนี่
อืมคือไม่มีมีแผลแต่ว่าไม่รู้ตัวเลยเหรอคะ
คือ อ่า
อืม
เพราะว่าถ้าปวดเนี่ยก็คือว่ามันจะมีแผลซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ครับ
นะมันถึงจะปวด ถ้าไม่มีแผลมันก็ไม่ปวดกดหลังออกมา แต่มันก็ตามมาด้วยเกิดแผลเหมือนกันละถ้าถ้ามันเป็นไปนานๆนะนะฮะ
อ่าฮะ เอาแต่ถ้าเกิดในกรณีที่เป็น เป็นโรคกระเพาะแบบไม่รู้ตัว
ค่ะ
ไม่ปวด จะมีอาการอื่นร่วมไหมครับ เช่น
คือจริงๆมันต้องปวด แล้วก็มีจุกเสียดแน่นเฟ้อ
อืม
แต่บางคนอาจจะทานยาบางอย่างที่ไปบดบังอาการ
หลอกเอาไว้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
มันไปบดบังอาการ
อืม
ถ้าอาการอย่างสเตียรอยด์เนี่ย
อ๋อ
อ่า
สเตียรอยด์นี้ถ้ากินเข้าไปเนี่ย แผลทะลุแล้วยังไม่รู้เลย
อ่า
อ๋อ คือไม่เจ็บ
อ่าฮะ
ไม่มีอาการเจ็บเลยค่ะ
ไม่มีอาการเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสเตียรอยด์ถึงค่อนข้างอันตรายไงฮะ
อืมอืม ไม่อย่างคนเป็นกระเพาะเรื้อรังเนี่ย
อืมค่ะ
ก็รู้ตัวว่าต้องทานยาเคลือบกระเพาะ ก็ทานอยู่นั่นแหละ
เออเคลือบเคลือบนี่ก็คือเมื่อมีแผล
อืม
ก็ทานอยู่เป็นสิบปียี่สิบปีอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า คือจริงๆควรจะไป ควรจะเปลี่ยนพฤติกรรมอะนะคะเพราะว่าเวลา
ค่ะ
อืม
ไปพบแพทย์แพทย์ก็จะให้คำแนะนำแบบนี้
ค่ะ
ก็คือทานยาตามแพทย์สั่งแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
อืม
นะ
อาจารย์คะ แล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนี่ช่วยดูแลโรคกระเพาะได้ไหมคะ
ค่ะ ก็เอ่อที่เราพบก็คือคนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ย ปริมาณของ T helper ตัวที่สองจะสูง
ครับ
ค่ะ
นะคะ เอ่อ อันนี้ก็เป็นเซลล์ของระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
เพราะฉะนั้นระบบภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็คือต้องไปลด เอ่อ ตัว T helper ตัวที่สอง แต่เราจะลดได้ยังไง
ค่ะ
ลดก็โดยการเพิ่ม T helper ตัวที่หนึ่ง
อืม
อืม
หรือเพิ่ม T regulator
อือฮึ
อืม
อือฮึ ร่างกายมันก็จะปรับสมดุลด้วยตัวของมันเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
คนที่มีอาการเพิ่งเริ่มจะเป็นกับคนที่เป็นแล้ว
ค่ะ
มีเป็นแผลเลยอาจจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม
ค่ะ
วิธีการเนี้ยจะช่วยได้ใกล้เคียงกันไหมฮะ
คิดว่าน่าจะช่วยได้ใกล้เคียงกัน แต่คนที่ยังไม่มีแผลหรือเพิ่งเริ่มมันก็จะดีขึ้นก่อน
ค่ะ
การรักษาจะเร็วขึ้น
จะเร็วขึ้น
อืม
ปริมาณการที่จะรักษา ถ้า ถ้าจะต้องทานบิม
ค่ะ สำหรับการที่จะใช้บิมไปดูแลสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไปจัดการกับโรคของเราเองเนี่ยนะคะเราจะใช้สูตรสีเขียว
อืม ครับ
โดยทานแค่เช้าสอง เย็นสอง ในรายที่อาการรุนแรง
อือฮึ อืม
นะคะ แต่ว่าถ้าอาการไม่รุนแรงเนี่ย สองเม็ดก่อนนอนก็สบายแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืม
อืม
อ่า ซึ่งตัวสูตรสีเขียวนี่ก็จะไปเพิ่ม อ่า ที เอช ตัวที่หนึ่งและ T regulator หรือใช้น้ำมังคุด
ครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ร่วม
อ่า ซึ่งเป็นตัวเพิ่ม T regulator
ครับ
นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะไปกด ที เอช สอง ได้
อือฮึ
อันนี้ก็ใช้วันละถุง
ทานตอนไหนฮะน้ำ
อ่า น้ำนี่ทานตอนไหนก็ได้
อ่าฮะ
นะคะ อ่า จากการทดลองของเราในอาสาสมัครเนี่ยเราพบว่าถ้าเป็นน้ำเนี่ยจะเห็นผลเร็วกว่า
อื
อื
นะคะ
ม
ม
ก็ภายใน สามถึงห้า วัน
ครับ
อ่า
อืม
ถ้าเป็นสูตรสีเขียวที่เป็นแคปซูลก็อาจจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อ่าฮะ
ค่ะ
นะคะ
แล้วใช้ ใช้คู่กันได้ไหมคะ ระหว่างน้ำมังคุดกับแคปซูลได้กันอ๋อ
ใช้ใช้คู่กันก็ได้ค่ะค่ะมันก็ยิ่งเสริมกัน
คือบิมเนี่ยผมเข้าใจว่าคงไม่มีใครทำ แต่น้ำมังคุดเนี่ยตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมังคุดออกมาสารพัดเต็มไปหมดเลยในท้องตลาด
ค่ะ ค่ะ
ใช้อย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังได้ไหมฮะ
สำหรับของคนอื่นนี่เราไม่ทราบนะคะว่าเขาสกัดจากเปลือก
อืม ครับ
หรือสกัดจากเนื้อเมล็ดหรือไม่
อ่าบางรายก็บอกว่ามีผสมเปลือก บางรายก็บอกเนื้อล้วนๆเลยไม่ใส่อะไรเลย
อ่า ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ของเรานี่เราจะใช้เนื้อกับเมล็ดนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราจะควบคุมปริมาณของ จี เอ็ม วัน ที่เป็นตัวที่ไปปรับระบบภูมิคุ้มกันเนี่ย
อืม
ให้อยู่ในสัดส่วนที่ออกฤทธิ์
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะปรับสูตรนิดหน่อยนะคะที่ที่มันทำให้สามารถที่จะไปเคลือบกระเพาะได้
ครับ อืม
ที่แผลเผลออะไรมันก็อาจจะทำให้ไม่เจ็บปวด
คือพูดง่ายๆปริมาณของน้ำมังคุดยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดเราไม่ทราบถึงปริมาณความเข้มข้น
เราไม่ทราบ ของ จี เอ็ม วัน
ของสาร จี เอ็ม วัน ที่อยู่ในนั้น
ค่ะ
ซึ่งสาร
ค่ะ
จี เอ็ม วัน นี่ไม่ใช่สารปรุงแต่ง
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่สารปรุงแต่งเป็นสารที่อยู่ในเนื้อและเมล็ดมังคุด
มันเป็นสารที่อยู่ เอ่อโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
นะคะโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
แต่เพียงแต่ว่าความเข้มข้น
ของมันน้อย
เราไม่ทราบของยี่ห้ออื่น
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสกัดเอา
อืม
จี เอ็ม วัน เนี่ยออกมา
อืม
อืม
แล้วก็เติมเข้าไป
อืม อือหือ
ในน้ำมังคุดที่เราทำจากเนื้อและ